สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกและสำหรับวันนี้นะครับ ถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับขาเข้านะครับเพื่อนๆขาเข้ากรุงเทพนะครับ และผมอยู่ที่เอ่อเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะครับริมทางนะครับเพื่อนๆเป็นรถแบบนี้ครับเพื่อนๆ ฟู้ดทรัคนะครับ เลย เซ็นทรัลนะครับศาลายามาประมาณ กี่กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆจะเจอกับ โรงปูนนะครับร้านจะอยู่หน้าโรงปูนเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหมูตุ๋นนะครับหมูสดหรือจะเป็นน้ำตกนะครับเพื่อนๆและยังมีนะครับเมนูไก่มะระน้ำตกเป็นเมนูใหม่ผมก็เพิ่งจะเคยจะทานกับร้านนี้แหละครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศร้านนะครับก็ริมถนนนะครับแต่ร้านเขาจะมีข้างในนะครับเพื่อนๆนั่งได้สบายๆนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นพนักงานบริษัทนะครับแล้วก็รถส่งของหรือจะเป็นพวก อ่าไรเดอร์นะครับเพื่อนๆที่มาทานนะครับก็สายทำงานนะครับเพื่อนๆใช้แรงงานได้เยอะ นี่ครับร้านนี้คืออิ่มจุกๆแน่นอนครับเพื่อนๆราคาก็อยู่ที่ธรรมดาสี่สิบนะครับ พิเศษห้าสิบบาท ให้ทั้งเส้นทั้งเครื่องเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆมาถึงนะครับสามารถต่อคิวได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็นึกเมนูที่ต้องการไว้เลยครับเดี๋ยวเขาถึงคิวเราก็สั่งเมนูที่เราต้องการได้เลยนะครับ ร้านนี้จะมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับหมูและไก่นะครับและยังมีเมนู อาหารตามสั่งนะครับจะเอา หมูกรอบ หรือว่าจะเป็นไก่นะครับไก่ตุ๋นเครื่องใน หรือว่าจะเป็นหมูสดหมูสับนะครับสามารถสั่งผัดได้นะครับมีทั้งผัดกะเพราข้าวผัดทอดกระเทียม นี่ครับเพื่อนๆราคาห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับไข่ก็เพิ่มฟองละสิบบาทครับเพื่อนๆนี่ครับน่ากินมากๆสำหรับชามนี้นะครับก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับแต่ใช้เป็นแบบอะไรน้ำของหมูนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับร้านนี้ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับแล้วก็เป็นน้ำตก นี่ครับเขาจะเลือกลวกตัวเลือดใส่ให้ น้ำมันก็จะข้นๆหน่อยนะครับเพื่อนๆแล้วน้ำซุปร้านนี้คือหอมมากๆระหว่างรอก็ยืน กระพุ้งแก้มตุงเลยครับเพื่อนๆวันไหนถ้าหิวๆด้วยนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับชามแรกนะครับก็สั่งมาเป็นตัว เส้นเล็กนะครับน้ำตกหมูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวน้ำตกหมูนะครับจะมีทั้งหมูตุ๋นหมูชิ้น และลูกชิ้นนะครับร้านนี้เลือกใช้วัตถุดิบดีๆมากๆอร่อยทุก ไอเทมเลยครับเพื่อนๆดูตัวหมูตุ๋นนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นคั่วตับนะครับแล้วก็หมูเนื้อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เนื้อแดงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หั่นมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ร้านนี้นะครับจะมีทั้งหมูคั่วตับนะครับ กับหมูเนื้อแดงนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ หมูเนื้อแดงความอร่อยมันก็อีกแบบนึงนะครับ มันจะเป็นเส้นๆหนึบๆนะครับ ส่วนคั่วตับเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไร มันจะมีเอ็นนะครับเพื่อนๆ มันก็จะหนึบๆ เวลาเคี้ยวมันจะหนึบๆกึดๆนะครับเพื่อนๆ อร่อย
อืม
นี่ครับส่วนเนื้อแดงนะครับ
อร่อยไม่ต้องปรุงเลย
นี่ครับ เนื้อแน่นๆ นะครับเพื่อนๆ แล้วน้ำซุปนะครับ เข้มข้นขนาดไหนบอกกับทางร้านได้เลยนะครับ ผมนี่แบบขอข้นๆมาเลยนะครับ แล้วนี่ครับพริกผัด ทีเด็ดของร้านเลยนะครับ เพื่อนๆพริกผัด หอมมาก ร้านนี้นะครับ ตัวพริกผัดนะครับทำเองนะครับ ตัวพริกป่นนะครับ จะมีให้เลือกทั้งพริกผัดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคำเตือนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทานเผ็ดไม่ได้ แค่ปลายช้อนนี่ก็เผ็ดหูดับแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วเส้นร้านนี้คือเลือกใช้เส้นดีมากๆ ถ้าเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเส้นอืดไปแล้วนะครับ นี่ยังหนึบยังแน่นอยู่เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ หมูตุ๋นก็เนื้อดีแน่นๆชิ้นใหญ่ๆสะใจมากๆนี่ครับมีทั้งเลือดนะครับ แล้วก็หมูตุ๋นหมูชิ้นนะครับ แล้วก็ยังมีตับนะครับเพื่อนๆวันนี้ตับหมดเกลี้ยงเลย ร้านนี้นะครับ เปิดขายตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับ ของทุกๆวัน หยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ นี่ครับดูตัวเส้นครับเพื่อนๆอื้อหือพริกหอมๆเส้นฉ่ำๆนะครับ แล้วก็ตัวผักแก้มนะครับ สามารถหยิบเองได้เลยนะครับ มีทั้งตัวผักใบโหระพานะครับ แล้วก็ใบผักชีฝรั่ง แล้วยังมีถั่วงอกนะครับ สามารถหยิบมาใส่จานแล้วมานั่งทานได้เลยครับเพื่อนๆ และมีน้ำเปล่านะครับ เย็นๆ บริการฟรีครับร้านนี้ นี่ครับเพื่อนๆ ซดน้ำจนแห้งชามน้ำอร่อยมาก มันหอมมันหวานนวลๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ และใบโหระพานี่ครับ สดจริงๆครับร้านนี้ แถวนี้นะครับ สวนโหระพาเยอะครับเพื่อนๆไม่สดได้ไงครับเพื่อนๆนี่ครับ สดๆหอมๆและให้เส้นเยอะมากทานไม่ทันนะครับ ขนาดเส้นอืดนะครับ ก็ยังไม่เละเลยนะครับเพื่อนๆยังเหนียวแน่นอยู่เลยครับดูครับ เนี่ยครับเส้นแบบนี้อร่อยมากและมันฉ่ำน้ำฉ่ำน้ำซุปอื้อหืออย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆทั้งร้อนจากน้ำซุปนะครับ แล้วทั้งร้อนเส้นอื้อหือทานไม่ทันจริงๆครับเพื่อนๆถ้าน้ำไม่พอนะครับ สามารถไปขอเพิ่มได้นะครับ ทางร้านนี้เขาใจดีมากๆ แต่ผมนี่กะเบิ้ลอีกสักชามนะครับ เลยไม่ได้ไปเอาน้ำเพิ่มนะครับเพื่อนๆ กินเพลินๆเลยครับเพื่อนๆหมูก็ให้เยอะมากครับเพื่อนๆนี่ครับมีทั้งคั่วตับและเนื้อแดง อิ่มอร่อยจุใจแน่นอนครับร้านนี้คือเป็น ขวัญใจมหาชนนะครับ คนทำงานแถวนี้เขา ข้ามฝั่งมากินกันเลยทีเดียวเชียวครับเพื่อนๆอีกหนึ่งเมนูนะครับก็เป็น อ่าเมนูนี้นะครับก็เป็นหมูตุ๋นเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นเส้นมาม่านะครับชามนี้นะครับสั่งมาเป็นมาม่านะครับหมูตุ๋น นี่ครับตัวผักนะครับเขาจะมีเปลี่ยนมาให้เรื่อยๆนะครับบางทีก็มีถั่วงอก บางทีก็มีผักกาดหอมแบบนี้นะครับเพื่อนๆและนี่ครับ เส้นมาม่าลวกได้สุกโดนใจมากๆครับคือไม่เละกำลังสวยเลยครับเพื่อนๆผมเวลาลวกมาม่านะครับเอาแค่มันแบบ สุกเนี่ยประมาณสองนาทีพอครับเพื่อนๆเส้นกำลังกรึดๆกำลังกรอบๆแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบแบบเละๆนะครับแต่ผมชอบแนวนี้กำลังกรอบ ส่วนชามนี้นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ครับเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยสามารถเลือกน้ำได้เลยนะครับจะเอาน้ำแบบนี้นะครับน้ำ น้ำธรรมดานะครับใสๆแบบนี้นะครับเป็นน้ำข้นนะครับสีดำแต่ว่าใสๆไม่ใส่เลือดนะครับเพื่อนๆนี่ครับแบบนี้นะครับหรือว่าจะเพื่อนๆนะครับจะชอบทานข้นๆนะครับ ก็บอกกับทางร้านว่า ก๋วยเตี๋ยวสไก่นะครับใส่น้ำข้นนะครับใส่เลือดด้วย นี่ครับเพื่อนๆรสชาติก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำซุปก็ก็จะอีกแบบนะครับแล้วยังมีเมนูนะครับอาหารตามสั่ง สำหรับจานนี้นะครับก็สั่งมาเป็นหมูกรอบนะครับผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวกรอบๆนะครับแล้วก็ไข่แดงเยิ้มๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้มาเป็นตัวไข่เป็ดอย่างเด่นเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ไข่เป็ดเนี่ยผมว่าทำไข่ดาวอร่อยกว่านะคือตัวไข่แดงเนี่ยมันจะเยอะกว่า แล้วไข่แดงมันจะข้นๆนะครับถึงว่ามันกลิ่นแต่บางคนนี่ไม่ชอบกินนะไข่เป็ดมันคือมันกลิ่นมันจะแรงหน่อยนะครับ แต่ว่าอร่อยครับตัวไข่แดงไข่เป็ดนี่แจ่มเลยครับยิ่งต้มพะโล้นะ น้ำต้มข้ามคืนนะครับให้น้ำซุปซึมไปข้างในอย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก ทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็พาเพื่อนๆนะครับ ไปทานกับร้าน feel แบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นร้านแบบบ้านๆนะครับเป็นร้านแบบ ทานแบบเน้นอิ่มเน้นจุกนะครับเพื่อนๆและรสชาติเข้มข้นแบบ original ดั้งเดิมแบบ hardcore hardcore เนี่ยแหละครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกได้ มีทุนในการจัดสร้างด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนแล้วก็ทางร้าน อร่อยริมทางร้านนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับคงต้องลาเพื่อนๆทุกคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับและจนกว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดความอร่อยแบบ ดั้งเดิม original แบบนี้นะครับ อิ่มอร่อยหนักพุงสบายกระเป๋ากับจริงจังกับเรื่องแดกสวัสดีครับ
บ๊ายบาย